สวัสดีค่ะ จะมาบอกวิธีตั้งรหัสนะคะ กระเป๋าเดินทางที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ ที่มาจากโรงงานก็จะเป็นเขาจะเซตมาให้เป็น ศูนย์ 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 นะคะ จากนั้นเรามาเริ่มตั้งกันเลย ดันปุ่มแดงขึ้นไปค้างไว้นะคะ จากนั้นเซตไปที่รหัสที่เราต้องการ แล้วก็จำไว้ด้วยนะคะ จากนั้นปล่อยปุ่มแดงลง ลองล็อกดูนะคะ นี่คือรหัสของเรา ทีนี้ล็อกแล้วค่ะ ต่อให้เลือกมาเป็น ศูนย์ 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 จากโรงงาน ก็ปลดล็อกไม่ได้นะคะ โอเคเรียบร้อย จากนั้นเราก็ไปที่รหัสของเรา ถ้าต้องการปลดล็อก เรียบร้อยค่ะ